ถอยหลังใส่อย่างเดียวเลย หนูพร้อมแล้วหนูพร้อมแล้ว โอ้ย คือมาให้ตาคักแท้
นอนเล่นดิน
สวัสดีจ้า
สายสวย
ไอ้
สายสวย
เออวันนี้โบสีฟ้านะคะจะไปเที่ยวใส่นอนนี่เอาอย่างเอาก็ยังไม่แต่บุบบุบบุบเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปทางใดนอบัดนี้นอ หืม เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาสิไปใส่นอบัดนี้ ได้เวลาเลาะแล้วนะคะ ได้เวลาสาวขาเลาะเลาะบ้านแล้วจ้า สาวขาเลาะนะคะเลาะแล้วเลาะแล้วเฮ้ยเฮ้ยผู้บ่าวกวักมือผู้บ่าวกวักเอากวักเอากวักเอา บ่าวต้องคำต้องแท่งกวักเอากวักเอา เอ้ามื้อนี้คือแวซอยนี่เนาะบัดนี้เนาะสิไปไสเนาะ คือแวซอยนี่ หืม เวลาสิไปไส เฮ้ยเฮ้ย โบกมือไวๆเลย เอ้ยมาหาผู้บ่าว มาแล้วเป็นหยังบ่ปล่อยเลยได้บ่
ไป
บ่ไป <laughs> เห็นนั่น
ไปไปคนบ่ทันได้เคยได้เขา
บ่ทันเคยเข้าหาผู้บ่าวกำลังมาครั้งแรก บ่ทันสนิทบ่ทันสนิท
ผมด่าใกล้ๆเคยมาหาแต่เกีย
เอาเอาดมก่อน บ่เคยมาจากเทือนะคะครั้งแรกนะคะ
ใกล้กัน
เฮ้ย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  จังได๋สิไปซิมของเขาจังสั่น
ขอพันเขาได้นี่
อ่า
ขอพันสร้างแฝดเขาได้นี่
เออผู้บ่าวเฮียนข่างนะคะ
จะน้อยก็กินนะ
บ้านใกล้กันนะคะแต่ว่าไม่เคยมาเล่นด้วยกันสักทีเลย อันนี้พี่ทองคำนะคะนี่ นู่นทองแท่งนะคะอยู่นู่น
เอาสวยเลือกได้เขาว่า
สำรวจก่อนว่าสั่นเดี๋ยว
อ๋อ
สวยเลือกได้
อันนี้เขามีตะปูยัง
ระหว่างทองคำกับทองแท่งหนูสิเลือกผู้ใดวะ
พอเขาเออแดง พอเขาง่ายเง่าดิ
เออไปจะได้
วันนี้พ่ออยากกลับเด้อป่ะ
<laughs> ติดบาวได้บัดนี้ ติดบาวได้บัดนี้ สิกลับบ้านบ่น้อ ติดบาวแล้วเออผู้บ่าวคืออยู่ดีแท้นิ่งแท้
โอ
อยู่กับผู้สาว
้ย งูเขียวแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งูเขียวพอไหมแม่
สากกระเบือ
โอ้
วู้ คกม่องสากม่องเลยนี่ แต่ก่อนนะคะแม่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 เคยรู้จักไหม ที่เขาไอ้ตำไอ้นั่นแหมตำข้าวปุ้นน่ะแหมสมัยแต่ก่อนน่ะผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจังซั่นเด้สากม่องเพิ่นเอิ้น <laughs> เฮ้ยมักติเนาะอุ้ยเฟียเขาอยู่แหม่บ่ไปใส่เลยเสร็จเลยพอเตรียมเจ้าเจ้าสิพาลูกกลับบ้านได้บ่ล่ะบัดนี้ฮะอืมนั่นวันนี้ขอนอกใจพี่บัวหนึ่งวันนะคะลองลองลองมาคุยคุยผู้บ่าวทองคำดูนะคะจะเป็นยังไง
เป็นบ่าวได้ก็เดี๋ยวจะปีอะสิบเอ็ดหรือสิบสอง
โอ้สิบสองปีแล้ว
สิบสามปีนี่ก็เป็นเบา
สิบห้าปีนี่ก็บ่าวแล้ว
คือแตกต่างกันแต่ว่าไม่คุณแม่ตัวพี่ก็ตัวพุ่น
<laughs>
เนาะ
ธรรมดาละเนาะ
<laughs> ง่ามันง่ายคือกันกันตะวันตัวนี้ อันนี้มันไง
พันนี่อ้วนแน่เนาะฟันนั่นฟันง่าแม่นบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาพี่แน่ว่าสั่นพุ่นพุ่นพุ่นพี่แท่งว่ามาพี่แน่พี่ปีพี่ปีมาพี่แน่ผู้สาวเอ้ยอยู่แต่น้ำพี่ท้องหลายท้องค่ำหลายมาหาพี่ท้องแท่งแน่ว่าสั่นหนูหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปหาใครดีเอาเออแต่ว่าติดอยู่กับพี่ทองคำนะเฮ้ยจอบร้อยจอบร้อย
เดี๋ยวกันแต่ว่า
<laughs> ผู้บ่าวบอกมาพี่มาพี่ว่าสั่นพุ่น
เขาขุดหลุมเก่งก็แม่โคอยู่บ้านเฮาเลยเห็นบ่
เออนึกว่าตะมิตะแมคโคอยู่บ้านสองแมคโคนี่บ่แม่นตัวนี่เออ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 โอ้โอ้นวดนวดนวด <laughs> กอดไว้กอดไว้ <laughs> เขาเล่นกันนะคะเขาเล่นกันก็หยอกกันอืมป้าติดปีทองคำบ่ไปใส่เลยบ่ยอมไปหาปีทองแท่งเลยเมืองเบิงเบิงเบิงผู้สาวบ่ไปหาผุนอ่อนแล้ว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 เบิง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 สิปลดโซ่มาแล้วสิปลดโซ่มาหาแล้วผู้สาวบ่ไปหาจักเทื่อ <laughs> อยู่แต่น้ำปีทองคำ
กันกับเฮากัน
ดมดมซื่อๆมักดมโอ้ยเฮ็ดอีหยังนั่นเออนั่นว่าละตัว <laughs> สวนสิสวนอี <laughs> สวนอึติปิ๊กปิ๊กอันอึออกอยู่บ่ต้องสวน
ที่จับดีแต่ได้
หนูไม่ท้องไม่อืดนะพี่คำหนูท้องดีอยู่ว่าเออผุนผุนไปบ่ไปหาพี่แท่งบ่ไปบ่
ไปตู้เสาเขาดิ
บ่แมนไปเลาะหญ้าพุ่น
ค่อยๆไปพระท่านกินค่อยๆถอยหลังไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาพี่ปีว่าจังไดเฮา
ย่านบ่ท่านเคยกินกันแล้ว
เออถอยหลังถอยหลังใส่อยู่
ถอยหลังเขาก่อน
บ่บ่เคยไปแต่หม่องบ่มีง่ามาหม่องนี้มันอีหยังขาวๆ <laughs> ขาวๆเงี้ยวๆดิ เออ <laughs> พ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยม เนื้ออันนี้อันโอ้นี่นุ่มไฟไฟเลยว่าสั่นโอ้ผุนผุนสิไปหาพี่มุกอีกสินั่นโอ้ไปสำรวจทุกเชือกเลยตัวนี้ โอ้มาทั้งตีต้องให้คุ้มว่าสั่นไปโอ้ไปถามข่าวทุกทุกเชือกเอาไป ไปหาพี่มุกอีก ผุนสาวมาหาพ่อกันแล้ววันนี้สาวสาวเขาโอ้ยอย่าว่ามาอยู่น้ำพี่มุกเด้อ
ติดกันแล้ว
ติดได้บัดนี้ เพราะว่าสาวปีของเราเป็นช้างที่ เข้ากับทุกเชือกได้ง่ายมากนะคะนี่ไปหาเชือกไหนก็ได้นะคะนี่
หมกโตหาพี่เพื่อน
อืม
หาหมก เพื่อนสาว
อันบอเวลาปีทองคำทองแถงเพิ่นบ่อยู่เพิ่นฮ้องว่าสันเพิ่นบ่มีหมู่อยู่ เฮ้ย หุยหุยไปแล้วไปแล้ว
ต่างคนต่างดม
เออดมกลิ่นกันอยู่นะคะว่ากลิ่นนี้ไม่ไม่เคย ไม่คุ้นว่าสันว่า สำรวจเบิ่งก่อนสำรวจเบิ่งก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปไสบัดนี้ไปไสบัดนี้ ไปไสบัดนี้พ่อเต็ม <laughs> เออมาเลาะอีหลีตัวละเนาะ นั่น เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอออยู่วงกลางดีกว่าว่าสันว่าเออเอาเออเออเออเคาะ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 ให้เออเออเออ หนูจะอยู่ระหว่างกลาง เอ้ยแล้วเขาเริ่มสิไล่ตาแล้วเด้อบัดนี่ สวยเลือกได้ไม่รู้จะไปทางไหนดีวะสัน
หมดแต่ดมแล้ว
ดมตัวดมดีดี ไปอีกแล้ว
โอ้ย
เซ็ตแถผู้บ่าว
เริ่มผู้เบาสิไล่ตาเลยเด้อบัดนี้ สวย
สวยเลือกได้ มาหาพี่มุกดีกว่าว่าสัน สาวๆเขาคุยกัน เขามาถามข่าวกันนะคะ อยู่บ้านตรงข้ามกันแต่
ขึ้นแล้วเด้อบัด
เริ่มเริ่มเริ่มสิชินสถานที่แล้วนะ อยู่บ้านใกล้กันแต่ไม่ได้มาหากันสักทีนั่นนั่นนั่นถอยหลังใส่ยางเดียวเลย หนูพร้อมแล้วหนูพร้อมแล้ว โอ้ยคือมาให้ตาคักแท้
ไม่นอนเล่นดินกัน
เล่นดินเห็นดินเขา ปาด ลูกสาวผู้ใดเด้อนี่เด้อเบิ่งเอาเด้อลูกสาวผู้ใด เตรียมหาสินสอดไว้เด้อ <laughs> งั้นสำหรับคลิปนี้แม่ตุ๋มขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะติดตามต่อได้นะคะที่ช่องพังปีใหม่ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า